สิ่งที่ทุกคนจะได้ดูต่อไปนี้คือการฟาร์มใน1วันของผมว่าผมทำอะไรไปบ้าง แล้วผมนั้นได้อะไรกลับคืนมาบ้างนะครับ ดูแล้วว่าจะคุ้มหรือเปล่า The Forge วันนี้1วันเต็ม จะคุ้มไหม ต้องดูให้จบนะครับ เอาละฮะก็อย่างที่ว่ากันไปในต้นคลิปเนาะว่าวันนี้เนี่ยผม ทำอะไรบ้างนะครับใน1วันเนี่ยผมทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วก็ผมเนี่ยกำลังจะทำอะไร ผมเนี่ยจะตั้งเป้าหมายไว้หลักๆเลยนะทุกคนคือการตีบอสอาจจะทุกชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง อันนี้เป็นอย่างแรกที่ผมนั้นจะตัดสินใจเข้ามาในเกมนะครับ The Forge เนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายๆคนทำเหมือนผมนะอ่ะทำยังไงคือผมเนี่ย ขึ้นมา The Peak เข้าไปตีบอสตลอดนะครับผม ไม่ค่อยขาดมือเท่าไหร่ และถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ในตัวผมเนี่ยผมจะมี golem heart อยู่โคตรเยอะเลย <laughs> ผมมี16ชิ้นอ่ะทุกคนคิดดูว่าผมแบบ ฟาร์มมาเยอะขนาดไหนอ่ะผมตีเกือบทุกรอบเลยนะครับ ผมก็จะชวนคนนู้นคนนี้ทีมาตีทีนึงเนาะ วันหนึ่งก็จะได้เป็น10รอบเลยนะครับ แล้วถามว่านอกนั้นทำอะไร รับ quest ซานต้านะครับ quest ซานต้าเนี่ยมันปรับมาเนาะแบบว่า <laughs> ยากขึ้นเรื่อยๆ มันก็ต้องใช้เวลาทำนานขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ยเกลือโว้ยขี้เกียจ re ID แล้วเนี่ยทำไงดีวะไม่ห่วงน้องชาย ร้าน BewPaKorn เรามีไก่ angel ให้ และไม่ใช่แค่นั้นไก่ demon เราก็มี และถ้ามันยังไม่พอสำหรับทุกคนแล้วก็เอานี่ไป ผมให้ทั้งร้านเลย ร้าน BewPaKorn ผมชอบที่สุดนี่เป็นการเติม Robux หลาย rate หลายราคาสุดคุ้ม เกมอื่นๆร้านนี้ก็ทำนะ กดได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลย เคยไหมเล่นเกมจนแบตหมด แบตเสื่อมเครื่องร้อน จะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้ เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือ เหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืน ต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตาม เสียกันแค่ละ10 บาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ใน1วัน เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเพลินดีครับ ก็สำหรับผมเพลินดี แล้วถามว่าผมเนี่ยทำไปทำอะไรนะ ก็คือหาของเข้า shop ไม่ได้ซื้อพวก pickaxe นะเอามาซื้อ reroll ครับ เอามาซื้อ reroll ใน1วันเนี่ยผมเนี่ยจะสามารถ roll ได้วันละ1ครั้งเนาะถามว่าทำยังไงนะครับก็รับ quest ซานต้ามา roll นี่แหละ นี่เลยครับผมก็ roll ทิ้งไปแล้วนะครับ roll ทิ้งเรื่อยๆเลยนะ แล้วเสียดายมากเรื่องการใช้กอบบินนะผมแบบไปซื้อของมาแบบไม่ได้ใช้กอบบิน ตอนนี้คือเหลือ quest ที่ให้ทำอยู่แค่นี้นะครับ ผมก็ไล่หา quest นู้น quest นี้ทำไม่รู้ว่าเกมจะออก quest มาแบบไหนอีกนะครับ นะผมก็ต้องมาทำ quest ซานต้าเพิ่มนะครับ ในการ ทำเนี่ยอันนี้จะเป็นมันจะคงที่เลยนะสำหรับ quest นี้นะครับ คือตีอาวุธ3ครั้ง ตีชุดเกราะ3ครั้งเนี่ยผมก็ตีโง่ๆไปครับ ตี เล่นๆไป ใครจะทำขายก็แล้วแต่นะครับ ผมเก็บไว้ก่อน ผมก็ตีเล่นไป ค่อยๆตีไปครับ เดี๋ยวมันก็เสร็จเอง เอาแล้วหลังจากใช้เวลาไปสักพักหนึ่งเฮ้ยเนี่ยมันก็ถือเวลาที่เราต้องตีบอลแล้ว จริงๆมันตีได้ทุกครึ่งชั่วโมงเลยนะทุกคนใครที่ อยากได้ของเนี่ยผมบอกเลยนะว่าบอส golem เนี่ยให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดแน่ๆครับผมได้ตีบ่อยมากๆนะแล้วผมก็ได้ผมเนี่ยเอามาหาสิ่งที่เรียกว่า miner shard วันหนึ่งเนี่ยผมพยายามหา miner shard เยอะมากๆนะครับถามว่าผมเอาไปทำอะไรแน่นอนเอาไปใส่ pickaxe ครับ pickaxe เนี่ยสำคัญมากๆในการฟาร์มแร่เนาะทุกคนถ้าเรายิ่งทำให้มันมีประสิทธิภาพมากเนี่ยมันยิ่งหาของดีได้เยอะเว้ยแล้วเวลาอัปเดตมาเนี่ยเราจะไม่มีปัญหาเรื่องของการ ของแบบหายากหรืออะไรเลยนะ การหาของเนี่ยจริงๆใช้ของเยอะพอสมควรเลยแหละจริงๆนะ ลุงลุนลูนเนี่ยจำเป็นมากครับในการหา และตอนนี้ บอสมัน drop rune level 2เนาะ จะเป็น rune level 2ให้เรานะครับ ผมก็พยายามหาของให้มันอยู่เฮ้ยจ้ะ ไม่ได้ครับแต่ว่าเราได้ golem heart นะเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งของเรานะครับก็คือการ ฟาร์ม ไม่ใช่ฟาร์มแบบในเชิงนั้นนะคือเราเนี่ยหาของเพื่อมาตีอาวุธสุดโหดนะครับถ้าทุกคนสังเกตเลยผมเนี่ยมี golem heart ใช่ปะคูณ10นะเว้ย คูณ10นะแล้วผมเนี่ยจะเอามาทำอะไรใช่ไหมแน่นอนครับผมต้องเอามาทำสิ่งที่เรียกว่า อะไรวะเรียกว่านี่ครับ Hell Slayer ผมเนี่ยอยากได้มากๆนะเพราะว่ามันได้โอกาส crit ที่เยอะโคตรๆเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งอีกหนึ่งชิ้นที่ผมเนี่ยพยายามตามหาอยู่นะครับพยายามตามหาอยู่แต่ผมแบบขี้เกียจขุดมากๆเลยนะคือกากันตัว กากันทัว กากันตัวอะไรสักอย่างนั่นแหละ มันต้องใช้ luck สูงมากๆนะถึงจะมีโอกาสออกนะครับ ผมเนี่ยจริงๆอ่ะมันต้องใส่ luck เพิ่มไปอีก 16% เว้ยแต่ผมได้มาแค่นิดๆหน่อยๆเนาะ วันหนึ่งเนี่ยผมพยายามหา นี่ครับพวก shard เนี้ยพวก shard ที่มันได้แบบ luck เยอะๆนะครับแล้วก็ได้แบบ2อันติดอะไรเงี้ย2อันติดเนี่ยหายากมากๆหาโคตรยากเลยครับต้องตีบอสเท่านั้นแล้วแบบ ผมหาวันหนึ่งกว่าจะหาได้นะคือเลือดหูเลือดตาแทบกระเด็นครับ <laughs> ไม่ได้ง่ายเลยนะครับทุกคนเสร็จแล้วผมก็ทำอะไรต่อนะครับก็ฟาร์มถ้าคิดจะฟาร์มเงินเนี่ย ผมอะจะไปฟาร์มเงินแถวๆนี้ไปคือเยติเป็นจุดที่ฟาร์มเงินดีที่สุดสำหรับผมเลยนะการฟาร์มเยติแล้วก็ฟาร์มแร่นะครับ ผมจะพยายามถ้าจะ AFK ได้ก็จะ AFK นะเรื่องของการ ฟาร์มหาแร่ที่เราต้องการเนาะอย่างการกันตัวเนี่ยแบบว่า หายากมากๆแต่ผมก็ต้องการมากเหมือนกัน มันขาดมือไม่ได้ครับ ของดีๆแบบนี้จะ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  นะครับตีเยติเพื่อเอาเงินนะคือถ้าจะฟาร์มเงินตีเยติส่วนถ้าจะฟาร์มของผมจะมาอีก AFK ตรงนี้นะครับ ตีแบบรุนแรงรุนแรงหน่อย ซ้อแล้วก็เข้ามารีทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ย ทุกครึ่งชั่วโมงนะครับ ปัง ปัง เข้ามาทำอะไรคือเข้ามาตีบอสนะครับทุกครึ่งชั่วโมงของผมเนี่ยไม่ได้เข้ามาทำอะไรเลยนอกจากนั้นนะครับ <laughs> ปล่อย AFK ไอตัวของแร่ไปน่าจะดีกว่าไม่ก็ AFK ฟาร์มเงินนะ จะดีที่สุดนะครับใครที่เบื่อเนี่ยผมแนะนำก็เล่นอย่างอื่นไปด้วยนะครับเล่นอย่างอื่นไปก่อน เล่นอย่างอื่นไปได้ก็ได้เล่นนะครับไม่ต้องมาโฟกัสอย่างเกมนี้เกมเดียวก็ได้ วันหนึ่งมีเวลาเยอะแยะครับให้เราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำเนาะ ใครที่อยากหาความรู้ก็หาครับ เราเปิด AFK ทิ้งไว้ก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะใครที่อยากมีของส่วนผมก็อยากมีครับผมก็จะปล่อย AFK ไว้เหมือนกัน เฮ้ยแต่ luck เนี่ยไม่มีเลยตอน luck คูณ2อ่ะผมหาไม่ได้เลยเว้ยการกันตัว อยากได้มากๆครับตอนเนี้ยโคตรอยากได้เลย แล้วก็ตีติ หา golem heart ไปเรื่อยๆครับ เอาไว้ craft อาวุธสุดโหดนะเดี๋ยวผมจะไป craft อาวุธเล่นซะหน่อยนะครับ ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกัน ครับสุริยาฟอร์ซัวยาฟอร์ <laughs> ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรนะ ผมเอามา craft เล่นดีกว่าทุกคนเดี๋ยวให้ดูความสามารถนะผมใช้สัก6ชิ้นแล้วกัน6ชิ้นนะครับ ให้ออกมาเป็น Hell Slayer แล้วดูดิโคตรอลังการในการ craft ของอะ <laughs> วันหนึ่งผมต้องทำอย่างเงี้ย บ่อยๆ ทำบ่อยหาของอะไรจริงหาของขายด้วยก็น่าจะดีนะครับ เซิร์ฟเฮ้ยจริงปะเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ ตีเล่นเข้าไป ตีเล่นๆ เพื่อให้ได้ ของดี ที่เราต้องการจัดไปทุ่มเลย โอ้ยสีฟ้าเชีย อ๋อน้ำเงินน้ำเงิน เลเปีย ระดับ DY ด้วยนะ damage 150ครับ damage น้อยไปนิดนึงเพราะเราขาดการกันตัวแล้ว นี่ครับโอ้ มีโอกาสออก snow ด้วยเหรอ โอ้มีโอกาสแบบตี speed ด้วยว่ะทุกคน ของดีนะ แล้วก็ critical damage 15โอกาสคี40เยอะมากนะครับติด critical นี่ก็แรงโคตรๆเลยอะ จิ้ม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  อัพเล่นดีไหมอัพเล่นลองไปตีดูไหม ผมจะลองอัพเล่นเอาไปตีดูนะครับเนี่ยวันหนึ่งผมก็ทำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สรรหาทำไปเรื่อยเปื่อยนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันถ้าไหนผมแบบ ทำไปทำมาแล้วมัน work นะ ผมก็จะเอามาแชร์ให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งครับ6โอเค6แล้วหา rune ใส่ rune เนี่ยจริงๆมีเยอะนะแต่ เราเหลืออะไรให้ใส่มั่ง อยากใส่ speed นะครับ ใส่สาย speed critical โอ้โอกาสคีอีก 10% นะแล้วใส่คี100เลยไหม ใส่คี100เลยไหม ไอ้แต่ speed 17นะ critical 6% ใส่โอกาส critical เยอะๆเลยไหม ใส่อันนี้แล้วกัน ไอ้แต่ speed critical damage น่าสนใจหมดเลยนะ Attack Speed เพิ่ม damage ธรรมดา โอ้ critical damage แล้วก็ Attack Speed อันนี้ดีนะ ใส่เข้าไปครับ ดูดิว่า damage เราเนี่ยจะล้นขนาดไหน <laughs> ของมันดีเนาะ เราแบบต้องหามาใช้ดูนะครับ ผมลองเช็คดูทีดีว่า critical ตอนนี้เท่าไหร่ละ โอกาส crit อยู่ที่ 50% นะฮะ ตอนนี้ ถ้าเราใส่ฉายาเข้าไปด้วยล่ะ อึ๊บ โอกาส critical 35% ลองทิมดูดิ ทีเดียวหายไปเนี่ย จิ้ม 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 เฉยๆวะ เพราะว่ามันขาด damage เว้ย มันขาด damage นะครับ ชึบ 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 ไหนลองตีเยติดิ มันจะตีไหวเปล่าวะ ไม่มีดูดเลือดด้วยนะ ผมไม่มีดูดเลือด <laughs> แต่เดี๋ยวเอามาตีเล่นนะฮะ โช่โช่ผมตายแน่เลยวะ ตายแน่เลยทุกคน ลาก่อนมนุษย์โลก ย้อย โอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> เอ้ยเต้บ้าจริงเชียวอะไรนะเนี่ยวันหนึ่งผมก็ทำประมาณเนี้ยถามว่าได้อะไรครับ ได้ความรู้แน่นอนครับ ผมก็หาลองไปเรื่อยนะ เพื่อให้ทุกคนแบบได้มาลอง test เหมือนกับผม ได้มาลองทำเหมือนกับผมพอผมได้ของดีผมก็จะมาแชร์ให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะแม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้แหละทุกคน ใครที่ชอบนะครับกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไร อาจจะเป็น1วันอีกก็ได้1วันในเกมอื่นนะ1วันในเกมตืดๆนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไปเกมไหนบ้าง ก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับ ผม NoobStar ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า